นะคะแล้วกุ๊กกุ๊กซึ่งเป็นผู้นำหลักนะคะแล้วก็ทีมงานที่นั่งอยู่ตรงนู้นนะคะก็มีเข้ามาบางส่วนนะคะก็เสียงปรบมือให้น้องๆทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะเบิร์ดนะคะแล้วก็ พีทนะคะ แล้วก็ยูเดียนะคะอันนี้น้องอ่านด้วยนะคะที่ที่มาแล้วก็อีกกำลังเดินทางมาเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็จะบอกว่าอาชีพของเรานะคะคือ เราจะต้องรีคูดนะคะเราก็ต้องเติมคนนะคะเราต้องสร้างคนอยู่ตลอดเวลาการสร้างคนนะคะแล้วก็การรักษาคนนะคะการบริหารความสัมพันธ์นะคะการทำให้ทีมงานนะคะรักใคร่กลมเกลียวนะคะสามัคคีกันนะคะคิดไปในทางเดียวกันนะคะ เรานี่คือที่มาของความสำเร็จนะคะก็คือเราจะต้องไม่คิดต่างนะคะคือเอาง่ายๆว่าการที่พวกเราอยู่รวมตัวกันนะคะมันก็จะต้องมีการปรึกษาหารือสมมติว่ายอดตก หรือว่าการทำงานของเราบรรยากาศการทำงานเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ บรรยากาศในทีมบรรยากาศในสำนักงานบรรยากาศกลุ่มย่อยนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่บรรยากาศเนี่ยสำคัญมากๆในการที่พวกเราจะประสบความสำเร็จนะคะ น้องอยากจะบอกว่าการทำงาน ถ้าเราพูดถึงว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นการทำงานของสถานการณ์โควิดหลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยโควิดแล้วทำงานลำบากนะไม่สามารถที่จะออกพบลูกค้าไม่สามารถที่จะ นัดหมายได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะบอกว่า ตัวเนี้ยบางท่านก็จะเอามาเป็นเงื่อนไข เอาเอามาเป็นข้อแม้นะคะ
เอาพี่มาทำอะไรตรงเนี้ย
ที่นกพูดเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้ไปพาดพิงถึงใครนะคะแต่นกกำลังบอกว่า ทีมงานของเรานะคะมีการออกพื้นที่และออกทำงานต่อเนื่องแบบนี้แต่มีการป้องกันและโปรเทคยังไงนะคะที่เรายังสามารถอยู่ต่อหน้าผู้มุ่งหวังอยู่ต่อหน้าลูกค้าได้และก็ยังสามารถ ไปส่งต่อส่งต่อ ความคุ้มครองนะคะไปบอกสิ่งดีๆของซัมซุงบอกผลิตภัณฑ์แบบนี้ว่ามันดียังไงนะคะและเหมาะกับลูกค้าแบบไหนถ้าเราอามันเป็นสถิติค่ะในการทำงานนะคะน้องจะบอกว่า น้องๆทีมงานเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าไปเจอหนึ่งแล้วปิดได้หนึ่งนะคะสถิติการทำงานของพวกเราอาจจะเป็นห้าต่อหนึ่ง สิบต่อหนึ่งเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็คือเรื่องของความมีวินัยนะคะและก็จดจ่อและก็มีความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อไม่ละไม่เลิกไม่ถอยนะคะ คือพวกเราจะมีการกำกับมีการพูดคุยกันอยู่เสมอนะคะ อย่างพื้นที่โซนศูนย์สี่เนี่ยเราต้องยอมรับเลยค่ะว่าพวกเราทำงานกันโดยพื้นที่โซนนะคะ พวกเราก็จะถูกดูแลในโซน ศูนย์สี่ เหมือนกัน ซึ่งผู้นำก็คือโซนนัด แล้วก็ทีม staff อาจารย์เบิร์ต อาจารย์สมคิด อาจารย์จอย ถูกไหมคะ ของเราเนี่ยสำนักงานเราก็จะมีทุกวันจันทร์ที่เราจะต้องกำกับเป้าหมาย เรื่องการเป้า